ครับก๊อฟครับพูดถึงการลงเล่นครั้งแรกในนามทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราหน่อยครับ
ก็ดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นครับ แต่ต้องปรับจังหวะกับรุ่นพี่อีกหน่อยครับ
เป็นไงครับลงไปเล่นเป็นตัวสำรองเล่นกับพวกพี่ๆเขา ในเกมที่พบกับ เลบานอน
ก็ ดีใจครับ แต่รุ่นพี่ก็ช่วยกัน support กันนะครับ
โค้ชได้เน้นย้ำอะไรเป็นพิเศษไหมครับในเกมนั้น
ก็ บอกให้ไปเล่นตำแหน่งนี้ แล้วก็บอกให้กล้าเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เกมต่อไปกับทีมชาติลาวเรามองเกมนี้ไงบ้างครับ
ก็หวังว่าจะทำผลงานออกมาให้ดีครับ แล้วก็ จะเก็บชัยชนะกลับมาให้ ทีมชาติไทยครับ
ทีมชาติลาวชุดนี้ ได้ ดูเกมของเขาบ้างหรือว่าได้มีการวิเคราะห์คู่แข่งบ้างไงครับ
ยังครับ น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ น่าจะได้วิเคราะห์กับทีมชาติลาว
ตัวกอล์ฟเองมองลาวชุดนี้เป็นไง
ก็ ลาวผมว่าก็แข็งแกร่งอยู่แล้วครับ อย่าประมาทเขาดีกว่าครับพี่
ในปีนี้ก็ได้ลงเยอะขึ้นกับบุรีรัมย์เพราะอะไรครับเพราะเหตุผลอะไรเราถึงทำผลงานจนมีชื่อติดทีมชาติได้ด้วย
ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นการตั้งใจซ้อม แล้วก็เต็มที่กับการซ้อมทุกวันครับ
โอเคครับอยากฝากอะไรถึง พี่ๆที่ในทีมชาตินี้บ้างครับ
ก็ฝากพี่ๆช่วย support เหมือนเดิมนะครับ
การทำงานกับโค้ชอิชิอิเป็นไงบ้างครับ
ก็ โอเคครับ ไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก เพราะเหมือนเคยอยู่ด้วยกันมาแล้วครับ
โอเคขอบคุณครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ